ประชาชนหลายพันคนแห่ขอพรขอโชคพร้อมส่องเลขอ่างน้ำมนต์อาสมฤาษีเณร ที่อาสมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณถนนวงแหวนตะวันตก ประชาชนหลายพันคนได้พาครอบครัวเดินทางมากราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณปางเก้าหน้าสูง สิบหก เมตร พ่อปู่ฤาษีพรหมเมธองค์ใหญ่ที่สุดในโลกกุมารทองเจ้าสัวเฮงเจ้าแม่ตะเคียนพระพิฆเนศและยังไปกราบพระสังกัจจายน์และหลวงพ่อมีในวิหารหลวงพ่อและถ้ำจินดามณีที่มีเจ้าเงาะและพญานาคที่เพิ่งเปิดให้ประชาชนได้เข้าไปสักการะและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆภายในอาสมเพื่อขอโชคขอพรและเพื่อความเป็นสิริมงคลและยังนำฟักทองมาแก้บน ปู่ฤาษีพรหมเมธและนำน้ำแดงมาแก้บนกุมารทองเจ้าสัวเฮงหลังจากสิ่งที่ขอประสบความสำเร็จหลายคนยังเข้าร่วมพิธีถวายข้าวสารยกพ่อแก่อาบน้ำมนต์เจิมเปิดดวงเศรษฐีและยังไปส่องเลขอ่างน้ำมนต์บนศาลาบุญช่วยโดยมีเลขคือเลข ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แปด เก้า ที่ลอยจับกลุ่มกันโดยในวันนี้ประชาชนมากมายมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในอาสมจนรถติดยาวค่ะ จากการสอบถามนางขวัญชนก ช้อย อุรขาอายุ สี่สิบเก้า ปีอาชีพเลี้ยงเป็ดไข่จากจังหวัดสิงห์บุรีที่นำฟักทอง เก้าสิบเก้า ลูกมาแก้บนปู่ฤาษีพรหมเมธ หลังจากได้โชคเป็นจำนวนเงิน ห้าแสนห้าหมื่น บาท ได้กล่าวว่าวันนี้นำฟักทองมา เก้าสิบเก้า ลูกมาถวายปู่ฤาษีพรหมเมธเนื่องจากได้โชค ห้าแสน กว่าบาทโดยติดตามทางเพจของอาสมและอธิษฐานขอจากโทรศัพท์พอสำเร็จเลยมาแก้บนซึ่งเป็นครั้งแรกที่มา และหากงวดต่อไปได้โชคอีกก็จะมาร่วมงานไหว้ครูใหญ่ของทางอาสมในวันที่สามและวันที่สี่กุมภาพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งอนันต์ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน